คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง จอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือป.พิบูลสงคราม หรือจะเรียกหลวงพิบูลสงคราม เป็นนายทหารและนักการเมืองชาวไทย ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีระหว่างพุทธศักราช 2481 ถึงพุทธศักราช 2487 และหวนกลับมาอีกครั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2491 ถึงพุทธศักราช 2500 รวมระยะเวลา 14 ปี 11 เดือน เป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุด เป็นสมาชิกคณะราษฎรสายทหารบกชั้นยศน้อย เขาเป็นผู้มีบทบาทสูงตั้งแต่การปฏิวัติสยามพุทธศักราช 2475 และยังมีฐานะทางการเมืองที่ดีขึ้น หลังบังคับบัญชาทหารฝ่ายรัฐบาลปราบกบฏบวรเดชในปีพุทธศักราช 2476 นับตั้งแต่นั้น เขาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลคณะราษฎรมาโดยตลอด โดยในปีพุทธศักราช 2481 เขาได้เป็นนายกรัฐมนตรี และเขาเริ่มแสดงความเป็นผู้นำเผด็จการมากขึ้น จนเริ่มแตกแยกกันกับคณะราษฎรสายพลเรือน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขาออกประกาศรัฐนิยมหลายข้อ เปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามมาเป็นประเทศไทย และยกเลิกประเพณีเก่า แล้วหันมารับวัฒนธรรมตะวันตกที่มองว่าทันสมัยมากยิ่งขึ้น เขาดำเนินนโยบายเป็นพันธมิตรทางทหารกับญี่ปุ่น จนในปีพุทธศักราช 2487 เขาได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังแพ้เสียงในสภาในร่างกฎหมายสำคัญ ประกอบกับสถานการณ์โลกขณะนั้น ญี่ปุ่นกำลังจะแพ้สงคราม หลังรัฐประหารปีพุทธศักราช 2490 เขาได้รับทาบทามกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกช่วงหนึ่ง เขาถือเป็นหนึ่งในผู้นำในการเมืองสามเส้าในช่วงนั้น แต่ไม่มีฐานกำลังที่มั่นคงของตนเอง ทำให้พยายามสร้างความชอบธรรม และพยายามเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง มาเป็นประชาธิปไตยแบบเน้นการเลือกตั้ง โดยในขณะนั้น เขาพ่ายแพ้แข่งขันชิงอิทธิพลกับกลุ่มกษัตริย์นิยม จนต้องพ้นจากตำแหน่ง ในรัฐประหารปีพุทธศักราช 2500 นำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นี่ก็คือประวัติโดยย่อๆของจอมพลป.ที่ได้ชื่อว่า เป็นเผด็จการทางทหารอีกคนหนึ่งของไทย และต่อไปนี้เรื่องเล่าสาระดีจะพาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ไปพบกับประวัติของจอมพลเผด็จการที่ชื่อ แปลกพิบูลสงครามกันเลยครับ ในวัยเด็กของจอมพลป.พิบูลสงคราม มีชื่อเดิมว่า แปลกขีตสังคะ ชื่อคำว่าแปลกเนื่องจากเมื่อแรกเกิด บิดามารดาเห็นว่า หูทั้งสองข้างอยู่ต่ำกว่าตา ผิดไปจากบุคคลธรรมดา จึงให้ชื่อว่าแปลก เด็กชายแปลกขีตสังคะ ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2440 มีบิดาชื่อนายขีดและมารดาชื่อนางสำอางในสกุลขีตสังคะ โดยบ้านเกิดเป็นเรือนแพขนาดใหญ่2ชั้นที่ปากคลองบางเขนเก่า ตรงข้ามวัดปากน้ำไม่ห่างจากศาลากลางจังหวัดนนทบุรีและวัดเขมาภิรตารามตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี โดยครอบครัวของเขาประกอบอาชีพเกษตรกรรม และทำสวนทุเรียนและสวนผลไม้ เด็กชายแปลกขีตสังคะเป็นบุตรคนที่สองในพี่น้อง5คน พี่ชายคนโตชื่อประกิตรับราชการทหารในยศพลตรีคนที่3เป็นหญิงชื่อเปลี่ยน คนที่4เป็นชายชื่อปรุง โดยคนสุดท้ายชื่อคันชิตโดยรับราชการทหารในยศพลตรี เด็กชายแปลกเข้าศึกษาครั้งแรกที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรีเมื่อพุทธศักราช 2452 เมื่ออายุได้ 12 ปีเขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนนายร้อยทหารบกโดยบิดาของเขาขอร้องให้พลตรีพญาสุรเสนาช่วยนำฝากเข้าเรียนพร้อมกับพี่ชายชื่อประกิต ศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยเป็นระยะเวลา 6 ปีโดยเป็นนักเรียนชั้นประถม 3 ปีนักเรียนชั้นมัธยม 3 ปี และได้เป็นนักเรียนทำการนายร้อยเมื่ออายุ 18 ปีสังกัดเหล่าปืนใหญ่และได้เป็นว่าที่ร้อยตรีเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2458 นักเรียนทำการนายร้อยว่าที่ร้อยตรีแปลกเข้าประจำการเหล่าปืนใหญ่ที่ 7 พิษณุโลกและไม่นานก็ได้พบรักกับท่านละเอียดพิบูลสงครามขณะนั้นสกุลพันกระวี ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นสูงสุดเพียงคนเดียวในโรงเรียนพดุงนารีและเป็นโรงเรียนหญิงแห่งแรกของจังหวัดพิษณุโลก ไม่นานนักทั้งสองก็ทำพิธีหมั้นและพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2459 โดยมีบุตรด้วยกันทั้งหมด 6 คน ได้แก่พลตรีอนันต์พิบูลสงคราม พลโทประสงค์พิบูลสงคราม ร้อยเอกหญิงกีรวัฒน์ปัญญารชุน รัชนีบูรณ์ปราณีประชาชน พัชรบูรณ์เบลและนิดพิบูลสงคราม หลังการแต่งงานได้ 3 เดือนและเป็นนักเรียนทำการนายร้อยเหล่าปืนใหญ่ที่ 7 พิษณุโลกครบ 2 ปีก็ได้รับยศเป็นร้อยตรีและย้ายเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทหารปืนใหญ่ตามระเบียบการศึกษาโดยพาครอบครัวตามมาด้วย การศึกษา 2 ปีในโรงเรียนแห่งนี้แต่ละปีประกอบไปด้วย 6 เดือนแรกเรียนประจำอยู่หน้าที่ตั้ง 4 เดือนถัดมาไปฝึกในสนามยิงปืนโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี อีก 2 เดือนท้ายซ้อมรบในสนามต่างจังหวัด เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเหล่าทหารปืนใหญ่ก็ได้กลับต้นสังกัดประจำการที่ปืนใหญ่ที่ 7 พิษณุโลกแต่ไม่นานนักก็ได้ย้ายมาประจำการที่กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ในตำแหน่งนายทหารสนิทของผู้บังคับบัญชากรมพลตรีหม่อมเจ้าปรีดีเทพพงษ์เทวกุล และในปีถัดมาได้รับยศร้อยโท วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2464 นายร้อยโทแปลกได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเป็นรุ่นที่ 10 หลักสูตรการศึกษา 2 ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบกเป็นโรงเรียนนายทหารชั้นสูงที่มีนายทหารจำนวนมากประสงค์เข้าศึกษาต่อ แต่โรงเรียนนี้รับนักเรียนได้ประมาณรุ่นละ 10 นาย และนักเรียนที่สอบได้ที่ 1 ของรุ่น จะได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาวิชาการเพิ่มเติมที่ต่างประเทศ ในรุ่นของนายร้อยโทแปลกมีผู้สอบไล่ผ่านในปีที่ 2 เพียง 7 นาย และนายร้อยโทแปลกสอบไล่ได้เป็นลำดับที่ 1 ของรุ่นในปีสุดท้ายนี้ เมื่อจบการศึกษานายร้อยโทแปลกได้ย้ายไปประจำการกรมยุทธศาสตร์ทหารบก และปีถัดมาได้เดินทางไปศึกษาวิชาทหารปืนใหญ่ต่อที่ประเทศฝรั่งเศส โดยเดินทางไปลำเรือเดียวกันกับนายร้อยตรีทัศนีมิตรภักดี ซึ่งเป็นนายทหารม้าได้รับทุนไปศึกษาต่อประเทศฝรั่งเศสเช่นกัน การศึกษาในประเทศฝรั่งเศสประมาณ 3 ปีนั้น นายร้อยโทแปลกเริ่มต้นด้วย 8 เดือนแรกเรียนภาษาฝรั่งเศสกับครอบครัวนายโมเรล เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2467 จึงศึกษาวิชาคำนวณที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนในกรุงปารีส และเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเติม หลังจากนั้นได้เข้าประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่เมืองฟงแตนโบสำเร็จการศึกษาและได้รับประกาศนียบัตร ต่อมาแปลกในยศร้อยเอกได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิบูลสงครามเมื่อพุทธศักราช 2471 พันตรีหลวงพิบูลสงครามเป็นหนึ่งคณะนายทหารผู้ร่วมก่อการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 โดยเป็นนายทหารปืนใหญ่รุ่นน้องของพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา 2 ปีที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกและเป็นสมาชิกคณะราษฎรยุคก่อตั้งซึ่งมีทั้งหมด 7 คนตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสโดยถือเป็นผู้นำของคณะทหารบกชั้นผู้น้อยซึ่งก่อนหน้านั้นระหว่างมีการประชุมครั้งแรกของคณะราษฎรที่ยาวนานติดต่อกัน 4 คืน 5 วันที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2467 ร้อยโทแปลกที่สมาชิกคณะราษฎรคนอื่นๆเรียกว่ากัปตันและยกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มได้เสนอว่าหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วให้สำเร็จโทษพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์แต่ทางนายปรีดีพนมยงค์ผู้นำคณะราษฎรฝ่ายพลเรือนได้คัดค้านโดยยกเหตุผลว่าหากกระทำเช่นนั้นแล้วจะทำให้เกิดความวุ่นวายและความรุนแรงขึ้นทั่วประเทศเหมือนเช่นการปฏิวัติรัสเซียและการปฏิวัติแห่งอังกฤษหลังจากจบการศึกษาในฝรั่งเศสนายร้อยโทแปลกได้กลับมารับราชการในปีพุทธศักราช 2470 นายร้อยโทแปลกได้เดินทางกลับเข้าประเทศไทยและเข้าประจำสังกัดเดิมและได้รับเลื่อนยศเป็นร้อยเอกในปีถัดมาย้ายไปดำรงตำแหน่งหัวหน้ากองตรวจอากาศสำหรับใช้ทดลองกรมจเรทหารปืนใหญ่เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 พันตรีหลวงพิบูลสงครามได้เข้าร่วมกับคณะราษฎรในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยเป็นกำลังสำคัญในสายทหารบก และเมื่อปีพุทธศักราช 2477 เขาได้เลื่อนยศเป็นพันเอก และดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก ครั้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2481 เขาได้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อจากพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา โดยการลงมติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในช่วงที่ดำรงตำแหน่งก็ได้เลื่อนยศเป็นพลตรี และเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2484 ภายหลังจากที่กองทัพไทยมีชัยชนะต่ออินโดจีนในฝรั่งเศส คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระปรมาภิไธย พระมหากษัตริย์ ได้ประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศจอมพล จอมพลเรือ จอมพลอากาศ แก่พลตรีหลวงพิบูลสงคราม ในเวลาต่อมาเมื่อรัฐบาลจะยกเลิกบรรดาศักดิ์ไทย หลวงพิบูลสงครามในฐานะนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีชุดที่ 9 จึงลาออกจากบรรดาศักดิ์ โดยหลวงพิบูลสงครามเลือกใช้ราชทินนามเป็นนามสกุล ใช้ว่าจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ต่อมาหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว จอมพลป.เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นแกนนำในการรัฐประหาร 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 และเป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสมในการปราบกบฏววรเดช เมื่อปีพุทธศักราช 2476 จนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม และนายกรัฐมนตรีไทยในเวลาต่อมา